ปีกสวยพันสีที่ภูพิงนะคะ มีเรื่องราวความสวยงาม แล้วก็เนื้อหาเป็นอย่างไรเราจะมาสอบถามจากท่านนี้นะคะ ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระค่ะ รองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถสวัสดีค่ะท่านผู้หญิงคะ พูดถึงปีกสวยพันสีที่ภูพิงค่ะ ฟังชื่อพอจะคาดเดากันออกแล้ว เมื่อครู่ได้ฟังการแถลงข่าวนะคะ เป็นเรื่องราวภาพสวยๆของนกผีเสื้อที่อยู่ภายในหนังสืออยากจะทราบที่มาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ
คือที่มาของหนังสือเล่มนี้นะคะก็มาจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จแปรพระราชฐานประทับณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศก็ได้ ทอดพระเนตรเห็นความสวยงามพระองค์ท่านก็รับสั่งถึงว่าเนี่ยก็ต้องแสดงว่าระบบนิเวศของที่เนี่ยดีนะคะไม่งั้นชีวิตของสัตว์เหล่านี้ก็คงจะไม่มีให้เราได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าที่จะได้เก็บรักษาเอาไว้นะคะอย่างที่คุณวิสารน้ำค้างช่างภาพเนี่ยบอกว่ามาปุ๊บก็ไปเลยบินไปเลยในหายไปในอากาศไปเลยเนี่ยนะคะเราก็ถ่ายไม่ทันมันชั่ววินาทีหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งถึงบอกว่าช่างภาพนี่เก่งมากก็ซื้อหนังสือเหล่านี้นะคะไปดูเล่มละราคาเล่มละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มค่ามากเลยนะคะจะเป็นของขวัญของฝาก ใครก็ตามนะคะ รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะกลับมาสู่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะให้เปิดดูซะก่อนแล้วคงอยากจะเป็นเจ้าของแน่นอนนะคะ
พูดคุยกับบรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้นะคะ ปีกสวยพันสีที่ภูพิงค่ะ คุณหญิงอุไรวรรณสวัสดิสาร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงคะพูดถึงความงดงามของหนังสือเล่มนี้ค่ะ เห็นบอกว่าทีมงานทุกคนเนี่ยใช้ทั้งแรงใจแรงกายนะคะ กว่าจะก่อให้เกิดหนังสือเล่มนี้ ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีคะ
ใช้เวลาในการถ่ายทำภาพทั้งหมดประมาณ 9 ปีค่ะ กว่าจะออกมาเป็นรูปสวยขนาดนี้ใช้เวลาต่อมาอีกประมาณปีกว่าๆค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้คุณอำนาจนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ แล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ประชาชนคนไทยนะครับให้ เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อท่านอ่านหนังสือเล่มนี้จบลงผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านทั้งหลายจะต้องรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยมากขึ้นรักประเทศไทยมากขึ้นและที่สำคัญที่สุด ท่านจะรักและเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมากขึ้นแน่นอนครับ